สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคนิคในการเลือกซื้อประกัน ประกันชีวิตนะคะถูกแบ่งออกเป็น 4+1 ประเภท มันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ประเภทที่1อะค่ะ เราเรียกมันว่าคุ้มครองตลอดชีพ แบบตัวนี้มันเน้นในเรื่องของการให้ความคุ้มครองชีวิตของผู้เอาประกัน ข้อดีก็คือว่าให้ทุนประกันที่สูง แต่ว่าชำระเบี้ยในอัตราที่ต่ำเนาะ แล้วเวลาส่งครบสัญญาไปแล้วค่ะ ยังคงได้รับความคุ้มครองต่อเนื่องตลอดสัญญา เหมาะสำหรับในการที่ มีเรื่องภาระเนาะ แล้วก็เป็นการวางแผนในการส่งต่อเงินสักก้อนหนึ่งให้กับคนที่อยู่ข้างหลังนะคะ เป็นการกำหนดตัวเลขที่ส่งต่อได้อย่างชัดเจนทีเดียว ส่วนแบบที่2อะค่ะ เราเรียกมันว่าแบบชั่วระยะเวลา ตัวนี้ค่ะก็จะมีลักษณะให้การคุ้มครอง ชีวิต เช่นกัน แต่ว่าจะอยู่ในช่วงระยะเวลาตามสัญญานะคะ อาจจะเป็น 5 ปี 10 ปี 15 ปี 19 ปี ก็แล้วแต่ แต่ข้อดีก็คือให้มูลค่าทุนประกันที่สูงในขณะที่เบี้ยเนี่ยค่อนข้างจะต่ำมาก เหมาะสำหรับใครก็เหมาะสำหรับคนที่มีภาระหนี้สิน เช่นคนที่ต้องผ่อนบ้าน หรืออาจจะมีเรื่องของตัว หนี้สินทางธุรกิจอย่างพวกนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือคุ้มครองการเสียชีวิตในระหว่างสัญญา เพียงแต่ว่าเมื่อครบสัญญาจะไม่มีมูลค่านะคะ แล้วก็แบบที่3อะค่ะ เป็นแบบสะสมทรัพย์ อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ ตัวนี้ส่วนใหญ่คนจะชอบ เพราะว่า ครบสัญญาก็ได้เงินก้อน ตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการออมเป็นหลัก แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงให้ความคุ้มครองของชีวิตหากเกิด จากไปก่อนสัญญา แต่ถ้าอยู่ครบอะค่ะก็ได้เงินก้อนนั้นนะคืน เป็นการสร้างวินัยในการออม ส่วนแบบที่4ค่ะ เราเรียกมันว่าแบบเกษียณอายุนะคะ ตัวนี้ค่ะมันก็จะเป็นการสร้างวินัยในการออม แต่ว่ามันเป็นการออมเพื่ออนาคตในวันเกษียณ ในวันที่เกิดเรามีชีวิตยืนยาวหรือแก่ก่อนตายนะคะ แบบเกษียณอายุค่ะจึงเป็นแบบประกันที่ถูกวางแผนในวันที่มีลมหายใจ ในวัยที่ไม่ได้ทำงาน ทีนี้ไอ้ตัวบวกหนึ่งคืออะไร บวกหนึ่งอะค่ะ มันก็คือประกันเหมือนกัน แต่ว่ามันจะควบการลงทุนที่ยังคงเน้นให้ความคุ้มครองต่อชีวิตเนาะ แต่มีการเปลี่ยนรูปแบบก็คือนำเงินส่วนหนึ่งอะค่ะไปลงทุนเพื่อสร้างมูลค่าบัญชีให้เติบโต แต่หากเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ ผู้รับประโยชน์นะคะ ก็จะได้รับทั้งทุนประกัน แล้วก็ได้รับมูลค่าบัญชีที่เกิดจากการลงทุน หรือหากระยะเวลาผ่านไปมูลค่าบัญชีมันเติบโตขึ้น ผู้เอาประกันก็สามารถเบิกถอนเงินสดออกมาจากมูลค่าบัญชีนี้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ แบบประกันทุกประเภทนะคะให้ประโยชน์ทั้งทางด้านความคุ้มครอง การเก็บออมเงิน การเกษียณ แล้วก็ยังช่วยเราให้ได้รับประโยชน์ทางด้านภาษีเพิ่มด้วย แล้วก็สำคัญที่สุดหากเราได้รับข้อมูลอย่างถูกต้องจากตัวแทนบริการและทำให้เราเข้าใจ เชื่อว่าในอนาคตนะคะจะสามารถเปลี่ยนทัศนคติจากคนที่ไม่ชอบประกันให้หันมาให้ความสำคัญกับการทำประกันมากขึ้นนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย